สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการ Thailand Report คนไทยในต่างแดนนะครับผมดำริศวิทยากุลครับ
ผมธนสิทธิ์ปันตาครับ
ครับ
วันนี้สาระแรกนะครับ เริ่มที่ประเทศนิวซีแลนด์นะครับ คุณกนกพรเฟรเชอร์ ทีมงานของรายการรายงานมานายทรงวุฒิมนูพงษ์และคณะกรรมการไทย Society Association of New Zealand นะครับ จัดการประชุมร่วมกับคณะกรรมการการเลือกตั้งของไทย เรื่องการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรนะครับ มีนายวิสุทธิ์โพแท่น กกต นายวินยูแจ่มขำที่ปรึกษากกต และคณะไปร่วมชี้แจงเรื่องการเลือกตั้ง และรับฟังปัญหาต่างๆ พร้อมทั้งรณรงค์ให้ชาวไทยในนิวซีแลนด์ใช้สิทธิเลือกตั้งกันมากๆนะครับ หลังการประชุมก็มีการรับประทานอาหารร่วมกันที่ร้านไหมไทยเมืองโอ๊คแลนด์นะครับ
ครับก็ ก็ถือว่าได้รับการกกตได้รับการต้อนรับจากคนคนไทยที่นิวซีแลนด์อย่างอบอุ่น
ใช่ครับ
ครับผมสาระที่สองนะครับกลับมาที่ประเทศไทยนะครับนายวิชัยมลิกุลจิตรกรนักกีฏวิทยาประจำพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์สถาบันสมิธโซเนียนกรุงวอชิงตันดีซีครับได้จากสหรัฐอเมริกาครับได้รับเชิญจากพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินะครับให้มาสอนการวาดภาพทางวิทยาศาสตร์ให้แก่นัก ให้แก่อาจารย์นักวิทยาศาสตร์นักวิจัยและนักศึกษาของไทยได้ ได้ ได้เรียนรู้กันที่ห้องประชุมพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์อาคารจามจุรีของสแควร์นะครับ
ครับ
กทมนะครับ
ครับ ช่วงต่อไปพบกับช่วงสัมภาษณ์พิเศษและนาทีธรรมนาทีทองครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมยังอยู่ที่วัดไทยมิวนิกนะครับวันนี้สนทนาต่อเนื่องครับกับท่านเจ้าอาวาสวัดไทยมิวนิกครับพระครูปลัดชนชัยอำนาจครับนมัสการครับ
เจริญพร
ครับ ในช่วงรอบปีที่ผ่านมานะครับทางวัดเองเรามีกิจกรรมอะไรบ้างครับที่เป็นสิ่งสำคัญในรอบปีนี้ครับ
ตั้งแต่ต้นปีมาเราก็ได้รับเกียรติจากโรงเรียนสายน้ำผึ้งคณะครูบาอาจารย์ก็นำนักเรียนสามสิบกว่าคน
ครับ
มาร่วมงานวิสาขบูชาโลกที่เวสต์พาร์ค
อืม ครับ
แล้วก็ยังมีโอกาส <coughs> ได้เดินทาง ไปร่วมงานฉลองความสัมพันธ์ไทยเยอรมัน ครบหนึ่งร้อยห้าสิบปีที่เบอร์ลิน
อืม
ซึ่งเราร่วมมือกับทางสถานทูต
ครับ
จัดที่ไทยพาร์ค
ครับ
ซึ่งไม่เคยมีการจัดงานเช่นนี้มาก่อน
ครับ
หลังจากนั้นเราก็ยังมาจัด งานฉลองความสัมพันธ์ไทยเยอรมันครบหนึ่งร้อยห้าสิบปีที่มิวนิก
นอกจากเหตุการณ์สำคัญในในรอบปีที่ผ่านมาแล้วนะครับเรายังมีกิจกรรมต่างๆที่จะจัดขึ้นนะครับเพื่อให้ประชาชนคนไทยได้มีส่วนร่วมอะไรอีกบ้างครับในช่วงเวลาที่เหลือในช่วงปลายปีนี้ครับ
ปลายปีนี้ก็ได้รับเกียรติจากโรงเรียนพระปฐมวิทยา
ครับ
พระปฐมวิทยาลัย
ครับ
ได้เดินทางมาช่วยวัดไทยมิวนิก
ครับ
โดยการที่มาร่วมงานทอดกฐินมาร่วมงานลอยกระทง
ครับ
มาเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรม
ครับก็มีกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับที่วัดไทยมิวนิกจัดขึ้นเพราะฉะนั้นประชาชนคนไทยนะครับไม่ว่าจะอยู่ในมิวนิกเองหรือว่าประเทศใกล้เคียงนะครับหรือเมืองใกล้เคียงก็สามารถมาร่วมกิจกรรมได้ตลอดทั้งปีนะครับสามารถตรวจสอบรายละเอียดได้จากทางเว็บไซต์ของทางวัดไทยมิวนิกนะครับ
แล้วก็ เฟซบุ๊ก ได้
ได้ครับผมเอาละครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวัดไทยมิวนิกครับก็เป็นศูนย์กลางอีกแห่งหนึ่งของคนไทยในเยอรมนีครับ
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
คนทุกคนที่เกิดมาในโลก มีโอกาสที่จะได้รับทั้งคำชม มีโอกาสที่จะได้รับทั้งคำด่าเพราะว่าคำชมคำด่านั้นเป็นสิ่งที่ท่านเรียกกันว่าโลกธรรมโลกธรรมคือธรรมที่มีอยู่ประจำโลกอันได้แก่หนึ่งได้ลาภคู่กับเสื่อมลาภ สองได้ยศคู่กับเสื่อมยศ สามสรรเสริญคู่กับนินทา และสี่สุขคู่กับทุกข์ชีวิตของเราก็มีเท่านี้เองถ้าไม่ชมก็ด่าถ้าไม่ด่าก็ชมพระพุทธองค์จึงตรัสว่านัตถิโลเกอนินทิโตไม่มีใครในโลกที่ไม่ถูกนินทาอาตมาขอให้กำลังใจคนที่ต้องถูกชมถูกด่าอยู่เป็นประจำให้มีกำลังใจด้วยกวีนิพนธ์บทดังต่อไปนี้นั่นก็คือบทที่ว่าเกิดเป็นคนก็ต้องทนให้เขาด่า จะทำดีทำบ้าเขาด่าหมด ถ้าทำดีเขาก็ด่าว่าไม่คด ทำเลี้ยวลดเขาก็ด่าว่าไม่ตรง
สนับสนุนโดยบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกาย ทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก ซีเดสโก Excellence in Quality Excellence in Services
ข้ามภูเขาลงทะเลหรือที่อยากจะไปไหน ฟ้าแสนกว้างแผ่นดินแสนใหญ่ความงดงามนั้นอยู่หนใด ปลดปล่อยใจ ไปตามความฝันแล้วฉันจะพาเธอบินไปเอง ไปจะไปกับฉัน
เอื้องหลวง สวัสดีค่ะ
แล้วฉันจะพาไป
ไปเที่ยวกับคนที่คุณรัก ไปกับเอื้องหลวงการบินไทย
ใช่เลยโดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
ท่านผู้ชมครับช่วงการทูตเพื่อประชาชนโดยกระทรวงการต่างประเทศในวันนี้นะครับผมอยู่กับดรวรยาจริยธรรมนะครับเลขานุการเอกและกงสุลประจำสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงสิงคโปร์ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับเอ่อขอเรียกวรยาแล้วกันนะครับคุณวรยา
ค่ะได้ค่ะ
พูดถึงเรื่องของสิงคโปร์เนี่ยก็เป็นประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีคนไทยเดินทางไปท่องเที่ยวแล้วก็ทำธุรกิจอะไรมากมายปัจจุบันนี้มีมากน้อยแค่ไหนแล้วก็เกิดอะไรยังไงบ้างครับ
ค่ะสิงคโปร์นี่ถือว่าเป็นประเทศที่คนไทยไปเยอะมากนะคะ
ครับ
เอ่อหนึ่งก็เพราะระยะทางที่ใกล้นะคะสองก็คือมีสายการบินมากมายหลายสายการบินรวรวมทั้งเอ่อ
ครับ
low cost airline อย่างเช่น Air Asia Tiger Jetstar นะคะแล้วก็ตอนนี้มีสายการบินใหม่ชื่อ
ครับ ครับ
Scoot
อือฮึ
นะคะนี่ยังไม่นับรวมเอ่อสายการบินไทยแล้วก็สิงคโปร์แอร์ไลน์
ครับ ครับ
แล้วก็สายการบินอื่นๆอีกนะคะที่ที่ไปเป็นประจำ
ครับ
แล้วก็เอ่อสามก็คือว่าเนื่องจากสิงคโปร์เนี่ยอยู่ในอาเซียน
อือฮึ
ก็เลยการที่ไปในระยะสั้นอย่างเช่นไม่เกินสามสิบวันเนี่ยก็ไม่ต้องขอวีซ่านะคะทำให้แค่ซื้อตั๋วก็บินไปได้เลยทำให้มีคนไทยเนี่ยไปทำงานเอยแล้วว่าไปเที่ยวเนี่ยมากมายนะคะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันนี้มีคนไทยอยู่ประมาณเกือบห้าหมื่นคนนะคะประมาณสี่หมื่น
ครับ อือฮึ ครับ ครับ
สี่หมื่นสี่พันคนเนี่ยเป็นแรงงานนะคะแรงงานซึ่งไปทำงานภาคก่อสร้างภาคอุตสาหกรรมที่นั่นนะคะ
ครับ ฮะ ครับ
ที่เหลือก็จะเป็นเป็นผู้หญิงไทยที่แต่งงานกับ คนสิงคโปร์นะคะหรือว่าเป็นคนที่เป็นนักเรียนนักศึกษา หรือว่าไปทำงานในภาคเอกชนนะคะ
ครับ
และที่เหลือที่เราไม่ทราบจำนวนเนี่ยก็คือนักท่องเที่ยว
ครับ
ซึ่งเดินทางไปแต่ละวันนี้มีเป็นจำนวนมาก ทั้งที่ไปเที่ยวจริงๆ
ครับ
แล้วก็ที่พยายามที่จะไปทำงานโดยผิดกฎหมายค่ะ
อือฮึ ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้สถานทูตไทยที่นู่นต้องดูแลเนี่ย มักจะเป็นเรื่องอะไรครับ
ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ผู้หญิงไทยนะคะที่ไปทำงานประเภทขายบริการนะคะ
ครับ
ซึ่งในประเทศสิงคโปร์เนี่ยแม้ว่าการขายบริการเนี่ยจะถูกกฎหมาย
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีใบอนุญาตนะคะแล้วก็ไม่ได้ไปไม่ได้ทำในสถานที่ที่เขากำหนดเอาไว้
อือฮึ ครับ
พูดง่ายก็คือว่าไปยืนอยู่ตามท้องถนนหรือว่าไปนั่งอยู่ในสวนสาธารณะนะคะแล้วก็พยายาม
ครับ ครับ
เรียกลูกค้านะคะถ้าเกิดทำในลักษณะนี้เนี่ยจะถือว่าผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะโดนตำรวจจับกันอยู่ตลอดเวลา
ครับ อืม ครับ
นะคะ พอตำรวจจับปุ๊บเนี่ย ก็จะโดนข้อหาทำงานโดยผิดกฎหมายนะคะ
ครับ
หรือบางคนถ้าเกิดเข้ามาแล้วอยู่เกินกำหนด ก็จะโดนข้อหาเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายหรือว่า
ครับ
เขาเรียกอยู่เกินกำหนดนะคะ
อือฮึ
แล้วสิ่งที่ตามมาก็คือ จะถูกจับบ้าง ถูกปรับบ้างนะคะ
ครับ
แล้วก็บางรายเนี่ยก็จะเขาเรียกว่าถูกเก็บไว้เป็นพยาน
อือฮึ
นะคะ ตำรวจเนี่ยเขาจะกักตัวไว้เป็นพยาน เพราะว่าเขาต้องการที่จะเอาผิดกับนายหน้าที่พามาหรือว่า
ครับ
ตัวบงการนะคะหรือว่า
ครับ
บางเพราะผู้หญิงบางคนเนี่ยก็มีส่วนในการค้ายาเสพติดด้วย จะด้วยรู้ตัวหรือไม่ก็ตามนะคะ
อือฮึ ครับ
งั้นการที่ถูกกักตัวเป็นพยานเนี่ยก็ทำให้ ไม่สามารถที่จะกลับเมืองไทยได้นะคะ
ครับ
แล้วก็ทำงานก็ไม่ได้ด้วย
อือฮึ
ก็จะอยู่ในสภาพที่ ค่อนข้างจะลำบากนะคะค่ะ
ครับ ตรงนี้นี่ เอ่อ ทางสถานทูตไทยเนี่ยให้การช่วยเหลือยังไงครับ
ค่ะ ต้องเรียนให้ทราบนิดนึงว่าทางเราเนี่ยก็ช่วยเหลือเต็มที่ในแง่ในแง่ของการประสานกับญาติพี่น้องที่เมืองไทยนะคะเพราะว่าบางผู้หญิงบางคนเนี่ยก็อาจจะไม่มีโทรศัพท์เอ่ยกระเป๋าหายไม่มีเงินอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ ครับ อือฮึ
ทางเราก็จะช่วยติดต่อญาติพี่น้องที่เมืองไทยให้
อืม ครับ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในเมื่ออยู่ในประเทศสิงคโปร์เนี่ยก็ต้องทำตามกฎหมายของสิงคโปร์นะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งทำให้ ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าคนไทยท่านไหนทำความผิดเนี่ยก็จะทางเราก็ไม่สามารถที่จะ
ครับ
ช่วยนอกเหนือไปจากกรอบกระบวนการยุติธรรมของสิงคโปร์ได้นะคะ
ครับ
งั้นเราก็ช่วยได้เท่าที่เราเราช่วยได้ในฐานะที่เป็นสถานทูตนะคะ แต่ว่าในการในส่วนของการดำเนินคดีตามกฎหมายนั้นเนี่ยก็ต้องต้องดำเนินไปตามกฎหมายท้องถิ่นนะคะ
ครับ เรียกว่าเราจะต้องเตือนโดยเฉพาะที่คนไทยไปค้าประเวณีนะครับ ถือว่าเป็นปัญหาหลักที่มักจะเกิดขึ้นแล้วต้อง
ค่ะ
ต้องการ เอ่อ เอ่อ ทำให้เรื่องนี้หมดไปหรือลดน้อยลงให้มากที่สุด ดังนั้นนะครับ คนไทยที่
ค่ะ
เอ่อ อย่าไปทำธุรกิจประเภทนี้เลยนะครับ เพราะไม่ดีแล้วก็เวลามีปัญหาส่งกลับหรือทำอะไรเนี่ยยุ่งยากวุ่นวายแล้ว
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณดร.วรยาครับที่มาเล่าเรื่อง ปัญหาที่เกิดขึ้นในสิงคโปร์ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
ใช่เลย โดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
ผู้ชายผู้ชาย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
ใช่เลย โดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
ผู้ชายผู้ชาย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
เข้าสู่ช่วงปฏิทินต่างแดนครับคุณอ้นมีอะไรก่อนครับวันนี้
ครับ ครับปฏิทินแรกนะครับ ขอแจ้งให้ทราบนะครับ ไปที่ประเทศเบลเยียมครับ ขอเชิญชาวไทยร่วมงานคอนเสิร์ตรวมน้ำใจไทยในต่างแดนที่เมืองบรูชวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน เวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกานะครับ มีนักร้องรับเชิญมาร่วมงานกันอย่างมากมาย และมีการประกวดร้องเพลงชิงรางวัลกันอย่างมากมายด้วยครับ
ครับก็เป็นข่าวสารที่เรานำเสนอติดต่อกันเป็นช่วงๆนะครับแล้ววันนี้ก็มีข่าวที่ประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องมาอีกครับที่ประเทศเยอรมนีนะครับสถานกงสุลใหญ่ณนครแฟรงก์เฟิร์ตนะครับร่วมกับกลุ่มแม่บ้านหัตถกรรมเมืองเนิร์นแบกนะครับจัดงานศิลปะและวัฒนธรรมไทยเมืองเนิร์นแบกครั้งที่ห้านะครับวันที่
ใช่ครับ
ยี่สิบสอง ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม กันยายนนี้ระหว่างเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกานะครับ ที่โรเทนแบร์เกอร์สตาเซอร์นะครับเพื่อเป็นการฉลองความสัมพันธ์ ไทยเยอรมัน หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี แล้วก็มีกลุ่มเอเอเชียอีก ห้า ประเทศร่วมงาน คืออินเดีย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ เวียดนาม ลาวนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีการสอนทำหัตถกรรมและสิ่งประดิษฐ์ สร้างรายได้ด้วยนะครับ เพื่อเพื่อให้คนที่ไปร่วมงานได้เรียนรู้กันนะครับติดต่อสอบถามได้ที่คุณเรียบ
ใช่ครับ
ไฮนะครับ หมายเลขโทรศัพท์บวกสี่เก้า เจ็ดหนึ่งเจ็ดสาม ห้าเจ็ดสาม สี่เก้าเจ็ดเจ็ดครับ
ครับผม ครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่มีข่าวสารสาระน่ารู้อยากจะให้ทางรายการนำเสนอนะครับ ส่งมาได้ที่ thai overseas one at gmail dot com ครับ
เพราะวันนี้รับชมรายการย้อนหลังทางได้ทาง YouTube นะครับพิมพ์ว่า Thailand Report สามด้วยวันเดือนปี และรับชมได้ทางช่อง Bangkok ที วี ในเครือข่ายเจริญเคเบิลทีวีซึ่งรับชมทางอินเทอร์เน็ตได้ด้วยครับ
ครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการนะครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้ว เราสองคนขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน